วันนี้เรามาทำที่เพาะต้นไม้จากขวดน้ำที่กินแล้วทำยังไงมาดู ขวดน้ำถ้ามีเว้าเราก็ตัดใต้เว้ามานิดนึงนะ เห็นไหม แต่งให้มันเรียบร้อยสักหน่อย ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เจาะรูข้างล่างนิดนึง เพราะเวลาเรารดน้ำมันจะได้ไหลลงออกลงข้างสักสองรูนะ ก็จะได้รูนี้กับรูนี้ไอ้ฝาที่เราตัดไปแล้วเนี่ยตัดเอาสลากออกก่อนจึงแยกเป็นขยะเอาไปขายได้นะ ที่เราตัดตรงรอยใช่ไหมมันมีรอยเว้าเราก็ตัดออก พอเราตัดออกแล้วเราบากไว้นิดนึงบากไว้นิดนึงสักนิดเดียวเห็นปะรอยบาก เวลาเราใส่ดินไปแล้วอ่ะ เราสามารถครอบได้ ครอบยังไงรอยบาก ใส่ลงไป แล้วก็รอยบากข้างล่างใส่ลงไป แล้วหมุน เขาก็จะครอบพอดี อันนี้แหละกันแมลง อันนี้ไว้สำหรับเพาะกล้าได้ ต้นกล้าอ่อนๆนะมาใส่ไว้ ตอนนี้ขี้เกียจรดน้ำเราก็รดน้ำครั้งเดียว แล้วก็เอาฝานี้ครอบไว้ แค่นี้แหละ มันก็สำเร็จแล้ว